ปกติเป็นแม่หญิงล้านนา น้องอะเจ้า ก็เคยไปแคสเป็นส้มป่อยมาเจ้า คนที่เคยไปแคสเป็นส้มป่อยมีคือมามิง ฟอร์จูน นีน่า แล้วก็พี่ออม
น่าเคยไป cast เรื่องส้มป่อยเหรออ่าใช่ค่ะทุกคน เห็นในไลฟ์พี่ออมใช่ไหม ใช่แล้วพี่ออมได้เปิดเผยไปแล้วว่าจริงๆแล้วพวกเราเคยไป cast ส้มป่อย <laughs> ก็คือมีหน้าพี่ออมพี่ฟอร์แล้วก็พี่มามิงสี่คนคือเหมือนตอนนั้นนะคะเอาพี่พี่ใหญ่ <laughs> พี่ใหญ่ของวง <laughs> ไป cast ส้มป่อยนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะแบบเพิ่งได้บทมาก่อนวันไป cast จริงๆประมาณคืนหรือสองคืนก่อน cast ไม่รู้คือไม่มีเวลาซ้อมเลยเอางี้ดีกว่าคือไม่ได้ซ้อมไปเลยด้วยซ้ำคือยังงงๆยังงงๆอยู่ว่าแบบเอ๊ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วด้วยความตอนนั้นนะเพิ่งเข้าวงมาเลยทุกคนแบบยังเป็น เขาเรียกว่าไงยังไม่ใหม่ยังเป็นนีน่าเวอร์ชันไลฟ์แรกอยู่อะทุกคน <laughs> ยังเป็นแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรคือยังเงียบเงียบขี้อายแบบช่วงไลฟ์ไลฟ์แรกๆอ่ะจะเป็นนีน่าลุคนั้นเลย แล้วต้องไป cast บทส้มป่อยอ่ะซึ่งใครที่เคยดูส้มป่อยก็น่าจะรู้ว่าตัวละครเขาแบบ ไม่ใช่สาวเหนือหวานๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาจริงแต่แต่หน้าก็ยังไม่เคยดูส้มป่อยนะคะแต่ว่า เราได้อ่านบทตอนที่ต้องไป cast ไงแล้วแบบต้องมีพูดคำเมืองเป็นแบบคำหยาบแบบต้องด่าคนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องแบบตอนนั้นคือเราทำบ่ได้เลย <laughs> ส้มป่อยตอนที่ไป cast ได้บทไหนหรอ อืมเท่าที่จำได้ก็จะเป็นบทที่เหมือนกับ ส้มป่อยกำลังแต่งหน้าสวยๆอยู่แล้วเหมือนมีเด็ก มาแบบเล่นสงกรานต์แล้วสาดน้ำใส่อะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องด่าว่าแบบแต่งหน้ามาซะสวยเลยไอเด็กพวกนี้ มาทำหน้าเละอะไรประมาณนี้ละมั้ง <laughs> จำไม่ผิดนะ
แม่หอแม่เฮือนที่บ้านเขา บ่เกยมีแม่ญิงที่ไหน ที่จะมีกิริยาอ่อนหวานอ่อนช้อย เต้าแม่ญิงเหนือบ้านเฮาแถมแล้ว
แต่คือมันต้องเป็นบทด่าด้วยคำหยาบภาษาเหนืออะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วแบบเราเล่นไม่ได้เลยเราแบบยังเขินอายอยู่ก็แอบเสียดายถ้าสมมติ ส้มป่อยเขามาแคสตอนนี้ก็ อาจจะกล้าก็คือตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันนะเออตอนนั้นก็แบบยังใหม่มากยังเป็นแบบน้องหน้าอยู่เลย <laughs> ก็เลยแอบเสียดายนะคะนั่นแหละมันก็จะมีแบบเป็นคำหยาบภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องไปแคสแล้วแบบเขาก็จะมีกล้องแล้วก็ให้เราถ่ายแบบแล้วก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งที่เขามาเล่นเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยอืมเราก็แบบเล่น อยากฟังนีน่าด่าภาษาเมืองเสียดายมากใช่ไหมนี่ก็แอบเสียดายตัวเอง <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวังว่าจะมีงานหน้าให้เราได้ไปแคส <laughs> ถ้าเป็นตอนนี้แคสผ่านแน่ก็ไม่รู้สิ แต่แบบพี่คนที่เขาได้บทไปก็คือเข้ากับเขาจริงๆก็ปึงกับบทส้มปล่อยพี่เขาก็เป็นสาวแพร่หรือเปล่าพี่น้ำตาลใช่ไหมเป็นคำหยาบภาษาเหนือที่สุดมากนั่นแหละทุกคนเออทุกคนต้องไปลองไปดูนะแล้วต้องไปคิดดูว่าแบบเอ๊ะนีน่า แต่พี่ออมอะตอนแรกน่าคิดว่าพี่ออมคือตัวเต็งแบบคิดว่าพี่ออมต้องได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆพี่ฟอร์ก็คิดว่าได้แต่ว่าด้วยภาษามันต้องพูดภาษาเหนืออย่างเงี้ยแล้วพี่ฟอร์ก็แบบเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมก็เลยแบบเออพี่ฟอร์อาจจะยังไม่ได้ก็เลยคิดว่าอ่ะหรือว่าพี่ออมว่าพี่ออมก็อยู่เชียงใหม่แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาก็เอาเกณฑ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละแต่ก็แบบตอนแรกตัวเต็งก็คือแบบพี่ออมในอันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาก็เป็นพี่ฟอร์ ส่วนพี่มิงเห็นเขาบอกว่าไม่ได้ไป cast บทส้มปล่อยแต่ว่า cast เป็นบทเข้าที่เข้าตอกหรือเปล่าที่แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยอืมตอนแรกก็แบบเออทำไมไม่เอาเราไป cast เป็นบทเรียบร้อยเรียบร้อยเอาเราไป cast ส้มปล่อย <laughs> ก็เสียดายเนอะชอบมากครับส้มปล่อยฮาหนักมากเนอะเนี่ยเดี๋ยวสอบเสร็จว่าจะไปดูอยู่ค่ะแต่ว่าชอบฟังเพลงประกอบละครเขานะไออยากมีแฟนแล้วเป็นเวอร์ชั่นของพี่ส้มอ่ะอืมฝันดีนะคะ <laughs> ไปละค่ะ